สวัสดีจ้า ไอ้เนี่ยวันนี้เรามาพบกับรายการคณิตคิดเลขเร็ว อะไร ชาเลนจ์ชาเลนจ์คิดเลขเร็ว นาฬิกามีดังอยู่เอ๊ะอะไรวะ นาฬิกามีอยู่ว่า ผัดทีกันทาย บวกบวกเลขบวกเลข ใครทายใครทายผิดหรือทายอะไรตัวลงโทษเนี่ย บทลงโทษเราเลือกเอาครับมีแป้งกับเนี่ยวิปครีม แล้วแต่ จะเลือกทำโทษอะไร ไปครับไปติดตามชมกันครับไปครับ
เอ้ยร้อยยี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบห้า
สี่พัน
หนึ่งสอง
ร้อยเก้าสิบ
สามสี่ห้า
ถูกไหม
สองร้อย
สองร้อยเหี้ยอะไรอะอะไรนะร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า
ก็บอกเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าบอกนายก็เป็นสามสิบสามสิบบวกเจ็ดสิบ
เออวาย
อันนี้ใส่มือใส่หน้า
ใส่มือใส่มือใส่มือนั่นอ่ะ โอ้โหเหี้ยน่ากินด้วย
ขอกินก่อนเลยวะ
เดี๋ยวแต่ไม่ต้องทำโทษก็ได้เอาแบมือกินเลย เฮ้ยมือข้อแรก
อาปากกินกินกิน
มือข้อแรกนะลูก
กินดิ
อืมหน่อยอยู่หน่อยอยู่
หนูนี่แหละเพื่อน
หน่อยอยู่ เอา เอาละเอาตามตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดบวก
โอ้โหเจ็ดสิบแปดด้วยอ่ะ
เจ็ดสิบแปดบวก บวกยี่สิบห้า บดบดบด
ร้อยร้อยสิบสาม
อ่ะเราจะสั่งให้ให้อ่ะถูกไหม
ผิด
อ่ะ
ร้อยสามร้อยสามพูดผิด
เออไม่ได้ไม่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 
พูดผิดนั่น
ทำเบาๆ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 เอาหน้าเอาหน้ามาจู้เองเอาหน้ามาจู้เอง เอาครับ เอายี่เอาเลยเอา
ห้าสิบเจ็ด
อ่ะสิบเจ็ด
บวกยี่สิบสี่
อ่ะยี่สิบเจ็ดหกสิบสี่
หนึ่ง
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดแปดสิบห้า
สองสาม
ผิด
อะไร
แปดสิบเอ็ด
ไอ้เหี้ย มันยาวมาทาตรงปากเนี่ย เลี้ยเลี้ยงเป้งไปเอาเลี้ยเลี้ยงเข้าเป้งเอาไว้อีกเอา เสื้อขาวด้วยเว้ย อ่ะต่อไปครับ ห้าสิบอ่ะเอาง่ายๆเลยห้าสิบ
บอกสิบเนี่ยละ
ห้าสิบบวก เฮ้ยง่ายไปว่ะเอาไปเอาไป
ไม่ได้ไม่ไหมไม่ไหม
อ่ะอ่ะห้าสิบห้าสิบห้าสิบบวก เก้าสิบเก้า
ร้อย เดี๋ยวดิยังไม่ได้คิดเลย
อ่า อ่าเอาหนึ่งสอง
เก้าสิบอะไรนะ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า
หมดเวลาแล้ว
ร้อยสี่สิบเก้ายังไม่ได้พูด
หมด หมดเวลาแล้ว
ร้อยสี่สิบเก้า
หกร้อยสี่
หมดเวลาก่อนนั่น
เอาเวลา
ยังไม่หมด
อ่า ให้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  หรือต้องร้อยเอาต่อไปห้าวินะ อ่ะ
โอเคกี่กี่กี่รอบแล้วเนี่ย
สัก ห้ารอบ
ไปกี่รอบแล้ว
สอง
เก้าสิบเก้า
สิบเก้าแก้ว สิบเก้าเอา
เก้าสิบเก้าบวก
บวกหนึ่ง
เก้าสิบแปด
เอาสิบเก้าบวกเก้าสิบแปดร้อยร้อยเก้าสิบเจ็ด
หนึ่งสองสามหนูไม่ได้นับเมื่อกี้
ร้อยนับก็ไม่ทัน เออละอ่ะ เอา เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดบวก
ง่ายๆหน่อยฮี
เก้าสิบเจ็ดบวกบวกเก้า
ร้อยเก้าร้อยสิบแปด
บอด ถูกไหม
ผิด
พิษแต่ยังไงก็พิษ
ร้อยหก
ง่ายๆแล้วนะดิง่ายๆแล้วดิมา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  มา มา
<laughs>
เอา ตอบแล้ว
เดี๋ยว
คือสมองกินเร็วเลย
ร้อยสิบเอ็ด
ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ด
บอกร้อยสิบสองอะ
สองร้อยสองร้อยยี่สิบสาม
ถูก
อ้าว
ยังไม่ได้
สองร้อยยี่สิบสาม เก่งขึ้นเร็วอ่ะ
หนูให้ง่ายๆไม่ให้ง่าย
อ่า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 สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าอีกเก้าเก้าอีกเก้าอ่ะ
สี่สิบเก้าบวก เอาง่ายๆเลยนะสี่สิบเก้าบวกห้าสิบเอ็ดอ่ะ
ร้อยนึง
<laughs> ถูกเลย
ถูกไง ไม่อยาก
มันนึกว่าแบบบางคนมันคิดไกลไงอ่ะ
เอ่อ สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าอีกแล้ว
บวกห้าสิบเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดู อะไรวะ
แปดสิบแปด
วิคิวอีกแล้ว
ก็เก้าบอกเก้าเป็นแปดแล้วมอ
เออเก่งจริงเลยไอ้คนที่ไม่ได้ถ่ายเนี่ยเก่งจริงเลยแม่ ได้มันออกบ้างไปดู นี่สิวจะขึ้น
เดี๋ยวคอยรักษาเอาปากก่อน
เอาปากแล้วมันไม่ไหลก็คือไม่ค่อยลงหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่หมดยังไม่หมด
ว่าจะไปเตะบอลไม่ได้ไปอีกแล้ว เอา
พอแล้ว
ตาใครอีกสัก
อีกคนละสามอ่ะ
ไออีกคนที่สามอ่ะมันได้แบบ สักหน่อยยังคิดว่ามันสั้นไป ตาใครตาพี่เลย
เอาสิบวิไม่ได้ลืมเร็วเกิน
ฮะ
อ่าสิบวิให้เวลา
สิบปีโอ้โหไม่มีเวลาคิดเป็นวันน่ะ
เอาครึ่งครึ่งเจ็ดครึ่งสิบ
ฮะ
อ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อะเจ็ด
อ่ะเจ็ดอ่ะ สิบปีมันแบบว่ามีเวลาคิดจนแบบว่า
นะ
ไอ้นั่นแล้ว
เร็วๆถามถามเร็ว
เวลามันมีเวลาคิดตั้งแบบอะไรหาสิบเวียน ไวเกิน
อ่าอ่า
ห้าสิบแปดบวกเจ็ด
อะไรนะเดี๋ยวเพิ่งห้าสิบแปดบวกเจ็ด
บวกเจ็ด
หกสิบห้า
ถูก
สารเล่นตีเผือเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ความเสมอเนี่ยมามา
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด เจ็ด
ยังยังยัง
เจ็ดหกเจ็ดอ่ะเอา
เก้าสิบสี่
ฮะ
เก้าสิบสี่
ห้าสิบสี่หกสิบเจ็ดร้อย ร้อยเจ็ดสิบ
ผิด
อะไร
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง ใกล้เคียงเลยได้แต่ใกล้เคียง
หลับตาเงยหน้า
เนี่ยเขาจมูก มามาเอาจริงกันปะ แปดแปดแปด
แปดสิบ
แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดบวก แปดสิบเอ็ดบวกแปดสิบเอ็ด
แปดสิบร้อยหกสิบสอง
ถูก
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ง่ายชัดเลย
โอ้ อ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้าย
อ่ะคนละข้อ
ทำ ข้อทุกข้อเลยทำโทษรักนักๆเลยนะเนี่ยไม่ไม่มีไม่มีคำว่าพี่น้องกันนะคำเนี้ย
ใครใครจะรอดใครจะรอด
คำว่าพี่น้องกันนะข้อสุดท้ายเอา ต่อ
ร้อยหกสิบสาม
หกสิบสามหกสิบสาม
ร้อยหกสิบสามบวก
บวกหกสิบสาม
สามสิบ
สามฮะ
สามสิบห้า
สามเอ้ยเรื่องเยอะเอาไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งร้อยจะจบ ร้อยสองร้อย
ร้อยเก้าสิบแปด
เนี่ยไม่ใกล้เคียงว่ะ
ไม่มีพี่น้องเมื่อกี้พูดแล้ว
คำว่าพี่น้องกันนะ
อาปาก
เอาไป เอา
ยังยังไม่พอ
มันจะลากเข้าปากมันจะลากเข้าไปคุยเขา ไอ้บูดบูดบูดวะไอ้เหี้ย มันบูดบูดนี่ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
ยังยังยัง
ยังอีกเหรอ ได้ได้ได้
เอาไอ้หัวขาวโพกนี่
ได้ได้ อยู่ยาวเงี้ยอยู่ยาวแมวแมว ได
เอาง่ายๆเอาง่ายๆ
้ คิดได้ทันคิดได้ทันเอานะขอสุดท้ายแล้วนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โหอันนั้นมันไม่เกินสองร้อย
อ๋อ ไม่เกินสองลักอ่าโอเค
ใครขี้โกงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตาเรา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดูนะ
คิดนั่นแหละไม่ใช่อะไรคิดอยู่
คิดอยู่คิดอยู่มันมันต้องหายากๆเอา หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดบวก บวกห้า บวกห้าสิบแปด
หกสิบเจ็ดบวกห้าสิบแปด ร้อยร้อยสิบ
หมดเวลาตอนไหน
ยังไม่ทันหมด
ตอนไหน
ร้อยยี่สิบห้า
ไหนมา
ถูกเองแต่ร้อยยี่สิบห้า
ฮะ
ร้อยยี่สิบห้าถูก
กูต้องยอมใช่ไหมดิ
ยอม
อ่าอ่าอ่าให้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  อ่ะปิดคลิปให้มั่งงั้นแหละ อ่ะ
พูดยังไงบอกว่าบอกว่า
แค่นั้นแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ครับคลิปหน้า
คลิปหน้าจะทำอะไรก็รอติดตาม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวผมจะมามาแก้แค้นครับคลิปนี้เจอหนักไปหน่อยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปครับ